สวัสดีค่ะทุกคน ตอนพิเศษสามจ้า เสียงเพลงที่ดังขึ้นในผับของปราบและเพื่อนก็ดังขึ้นท่ามกลางความสนุกสนานของนักท่องราตรี แต่มีนกับเจ้าจอมนั้นนั่งดื่มอยู่ในห้อง วี ไอ พี ห้องประจำของคนรัก ซึ่งปราบไม่ยอมให้มีนออกไปสนุกที่ห้องรวม รวมถึงภูผาก็ไม่อยากให้เจ้าจอมออกไป พี่ปราบครับ มีนขอไปสนุกกับเพื่อนไม่ได้หรอครับ พวกนั้นอุตส่าห์มาเที่ยวที่นี่ทั้งที มีนก็พูดเสียงอ้อน เมื่อโต้งพายต้นหอมและเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันที่มหาวิทยาลัยอีกสามคนนัดกันมาเที่ยวที่ผับแห่งนี้ มีนกับเจ้าจอมก็ออกไปทักเพื่อนกันมาแล้ว โต้งก็ชวนให้ไปสนุกที่โต๊ะของพวกเขา มีนเลยมาขออนุญาตคนรัก แต่ดูเหมือนว่าปราบจะไม่ค่อยอยากให้ไปสักเท่าไหร่ ให้เพื่อนมานั่งที่ห้อง วี ไอ พี ก็ได้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ ปราบก็ตอบกลับ เพราะขนาดโรงแรมเขายังเปิดให้เพื่อนร่วมห้องของมีนไปพักมาแล้วเลย พวกนั้นอยากสนุกตรงนั้นมากกว่านะครับ มีนแค่อยากสนุกกับเพื่อนบ้างเท่านั้นเอง มีนขอออกไป ปราบก็ใจอ่อนกับคนรัก งั้นเดี๋ยวให้จักรกับเคไปยืนแถวๆนั้นละกันนะ ดูแลตัวเองด้วยรู้ไหมครับ ปราบก็บอกออกมาเสียงจริงจังทำให้มีนยิ้มออกมาทันที ได้ครับ ขอบคุณนะครับ มีนก็กอดคนรักของตัวเองอย่างเอาใจ เมื่อปราบอนุญาตให้มีนไปสนุกกับเพื่อนได้ ภูผาก็ยอมให้เจ้าจอมไปด้วยเหมือนกัน ทั้งสองคนจึงไปหาเพื่อนของตัวเองทันที ส่วนปราบนั้นเขาก็ลุกถือแก้วเหล้ามายืนดูตรงกระจกที่มองลงไปเห็นโต๊ะของเพื่อนมีน พวกมึงก็ห่วงน้องมันเกิน ให้มีนกับเจ้าจอมสนุกกับเพื่อนบ้างเหอะ คามก็บอกออกมายิ้มยิ้ม จะไม่ให้ห่วงได้ยังไง เมื่อหลายปีก่อนมีนก็โดนทำร้ายที่นี่เหมือนกัน ปราบก็พูดขึ้น เมื่อนึกถึงตอนที่เขายังมีปัญหาเรื่องพ่อของมีน ปราบยังจำร่องรอยที่มีนโดนทำร้ายได้ นั่นเป็นเพราะมีนไปอยู่หลังร้านคนเดียว แต่ตอนนี้มึงก็ส่งคนคอยประกบน้องมันอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอวะ ครามก็บอกออกมาอีก ปราบดื่มเหล้าในแก้วแล้วมองไปเห็นว่ามีนกำลังหัวเราะอยู่กับเพื่อน เขาจึงถอนหายใจออกมา ก่อนจะกลับมานั่งที่โซฟาเหมือนเดิม กูหวงมีนมันมากเกินไปจริงๆเหรอวะ ปราบก็ถามขึ้นเสียงจริงจัง เขายอมรับว่าเขาทั้งหวงทั้งห่วงมีนจริงๆ ตอนนี้ปราบมาทำธุรกิจร่วมกับอลันด้วย ถึงจะไม่ใช่หัวเรือใหญ่แบบอลัน แต่ก็ถือว่าอันตราย เขาจึงกลัวว่าจะมีใครคิดไม่ซื่อใช้มีนเป็นเครื่องมือขัดธุรกิจของเขา ก็นิดนึง กูรู้ว่ามึงห่วงมีน กลัวว่าจะเกิดอันตราย แต่มึงก็ต้องให้เวลาส่วนตัวกับมีนบ้าง คามก็บอกออกมาอีก ปราบก็หันไปมองหน้าภูผา ภูผาเองก็หวงเจ้าจอม แต่ไม่ถึงขนาดปราบ อืม จะพยายามละกัน ปราบก็บอกกลับมา เขาก็นั่งดื่มคุยกับเพื่อนสักพักใหญ่ๆ มีนกับเจ้าจอมก็เดินกลับมาหาเขา ปราบก็อ้าแขนรับมีนทันที มีนก็มานั่งข้างๆปราบ พร้อมกับกอดเอวของปราบเอาไว้ ใบหน้าเนียนก็ชื้นไปด้วยเหงื่อ ริมฝีปากก็ยกยิ้ม ทำไมเหงื่อมันออกขนาดนี้หึ ปราบก็ถามขึ้น แฮะๆ เมื่อกี้มีนเต้นกับเพื่อนมานิดหน่อย เหงื่อก็เลยออกครับ มีนก็บอกออกมาตรงๆ สนุกไหม ปราบก็ถามขึ้น สนุกครับ โต้งเต้นตลกมากเลย ดีนะโต๊ะข้างๆไม่ได้ว่าอะไร แต่ <laughs> ขำตามไปด้วย มีนก็พูดขึ้นยิ้มๆ ปราบก็ยิ้มรับ ก่อนจะเห็นว่าเจ้าจอมส่งสัญญาณบางอย่างให้มีน มีอะไรหรือเปล่า ปราบก็ถามขึ้น คือว่าเสาร์หน้าเพื่อนๆมีนชวนมีนกับเจ้าจอมไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาครับ มีนขอไปได้ไหม มีนก็พูดขอขึ้น ปราบก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที พี่ว่า ปราบกำลังจะปฏิเสธ <coughs> คามก็แกล้งอะแฮมขึ้นมา ปราบก็นิ่งไปนิด มีนก็ทำหน้างง ไปค้างหรือเปล่า ปราบก็ถามกลับไป ไม่ครับ ไปเช้าเย็นกลับ มีนก็พูดขึ้น ปราบจึงเบาใจ ขับรถไปกันเองงั้นเหรอ ปราบก็ถามต่อ ครับ มีนกับเจ้าจอมจะไปรับต้นหอม แล้วก็พายไปด้วยกัน ส่วนโต้งจะไปกับเพื่อนอีกสองคน มีนก็พูดขึ้น เพราะเขาไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนมานานมากแล้ว ตั้งแต่เรียนจบมา ให้คนของเราไปด้วยไหม ปราบหมายถึงจักรกับเค ไม่ต้องก็ได้ครับ ที่ตลาดคนเยอะแยะ คงไม่มีใครทำอะไรไม่ดีหรอก อีกอย่างถ้าพี่จักรกับพี่เคไปเดินตามมีน มีนกลัวเพื่อนๆจะอึดอัด มีนก็พูดเสียงอ้อมแอ้ม ใจก็กลัวว่าปราบจะไม่พอใจ ปราบเห็นสีหน้าคนรักก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ มึงว่าไง ปราบก็หันไปถามภูผา ถ้ามึงให้มีนไปกูก็ให้เจ้าจอมไป ภูผาก็ตอบกลับ ปราบมองสีหน้าคาดหวังของเพื่อนรักสองคนก็พยักหน้ารับอย่างเลี่ยงไม่ได้ พี่ให้ไปก็ได้ครับ แต่ต้องคอยโทรรายงานพี่เป็นระยะ ตกลงไหม ปราบก็กำชับในเรื่องนี้ ได้ครับ งั้นมีนไปบอกเพื่อนก่อนนะ จอมป่ะ มีนก็พยักหน้าให้กับเจ้าจอมแล้วออกไปหาเพื่อนตัวเองในทันที เพื่อตอบตกลงนัดหมายไปเที่ยว ทำไม ใจจะขาดเหรอมึง ขามก็แกล้งแซว มึงไม่มีเมีย มึงไม่เข้าใจพวกกูสองคนหรอก ปราบก็ตอบกลับ ขามก็ยักไหล่แล้วหัวเราะออกมา ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร แล้วก็ถึงวันเสาร์ วันที่มีนกับเจ้าจอมจะไปเที่ยวตลาดน้ำกับเพื่อนๆ ปราบก็ตื่นแต่เช้าเพื่อมารอส่งมีน เพราะเจ้าจอมจะขับรถมารับมีนที่บ้านก่อน ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะครับ มีนไปเที่ยวนะไม่ได้ไปรบสักหน่อย มีนก็พูดบอกออกมายิ้มๆ เมื่อเห็นปราบนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวด พี่แค่เป็นห่วง ปราบก็ตอบกลับ มีนก็เดินไปจูบคางคนรักอย่างเอาใจ ไม่ต้องห่วงครับ มีนจะดูแลตัวเองอย่างดี พี่ปราบไปทำงานอย่างสบายใจเถอะ มีนก็พูดขึ้น เพราะเขารู้ว่าวันนี้ปราบจะต้องไปคุยงานกับอลัน สัญญากับพี่ว่าจะไม่เดินไปไหนคนเดียว ชวนเจ้าจอมหรือเพื่อนคนอื่นไปด้วยเข้าใจไหมครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเจ็บตัว ปราบก็กำชับออกมา มีนก็ยิ้มรับ เขารู้ว่าปราบเป็นห่วง ซึ่งมันจะทำให้ใจของมีนพองโตที่เห็นคนรักเป็นห่วงเขาขนาดนี้ รับทราบครับ มีนทำท่าตะเบะ ปราบก็ยิ้มออกมา เดี๋ยวมีนซื้อปลาทูมาฝากนะ มีนก็แกล้งพูดออกมา ปราบก็หัวเราะออกมาเบาๆพอดีกับที่จักรเข้ามาบอกว่าเจ้าจอมมาถึงแล้ว ปราบจึงเดินมาส่งมีนที่รถ ไม่ต้องห่วงพี่ปราบผมช่วยดูแลมีนให้ เจ้าจอมก็พูดขึ้น น่าห่วงทั้งสองคนนั่นแหละ ปราบก็บอกออกมา มีนกับเจ้าจอมก็หัวเราะขำก่อนที่มีนจะขึ้นรถไปกับเจ้าจอม ปราบก็หยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาในทันทีเพื่อโทรหาเพื่อนสนิท ออกไปละ มึงก็อย่าช้าล่ะ กูรออยู่ที่บ้าน ปราบก็พูดขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วปราบโทรไปเลื่อนนัดอลันเป็นวันอื่น แล้วชวนภูผากับคามไปตามดูมีนกับเจ้าจอมห่างๆ ซึ่งภูผาก็เห็นดีด้วย คามเองก็เลยต้องไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ปราบไม่ได้คิดจะไปตามทันที เขาให้มีนไปกับเพื่อนๆ ได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนก่อน กูละเชื่อมึงสองคนจริงๆเลย เฮ้ย ขามก็พูดขึ้นขณะที่พวกเขามาอยู่ที่ตลาดน้ำกันแล้ว โดยที่แต่งตัวกลมกลืนไปกับนักท่องเที่ยวทั่วไป ปราบก็พาบอดี้การ์ดมาด้วยสองคนคือชวินกับจักร <laughs> ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็แต่งตัวลำลองปกติ ใครจะไปคิดว่าประธานบริษัทสองคนจะมาทำตัวลับๆล่อๆเหมือนมาจับเมียหนีเที่ยว ขามก็พูดออกมาอย่างอ่อนใจ มึงดูก็ชอบที่จะมาด้วยไม่ใช่หรือไง ปราบก็ถามกลับ ในมือของคามก็ถือแก้วน้ำมะพร้าวปั่นอยู่ เอ้า ก็มึงบอกว่าให้ทำตัวกลมกลืน ไม่ให้พวกมีนเห็นหรือจับได้ว่าพวกเราตามมา ขามก็บอกออกมาอย่างขำๆ ปราบดูสัญญาณ จี พี เอส ที่เขาติดมือถือของมีนเอาไว้ เลยทำให้รู้ว่าตอนนี้มีนอยู่ที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามที่เขาอยู่ มึงไม่กลัวว่ามีนจะโกรธบ้างเหรอวะ ถ้ารู้ว่ามึงตามมา ขามก็บอกออกมาต่อ มีนไม่รู้ ปราบก็ตอบกลับ เขาไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้ ครั้นจะขอมาด้วยก็กลัวว่ามีนจะไม่สนุกกับเพื่อนๆ เขาอยากให้มีนมีความสุขและไม่อึดอัด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นห่วงก็ตาม แล้วพวกเราจะยืนอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะ ไหนๆก็มาละ เดินเล่นกันบ้างดีกว่า เราก็พยายามเดินคนละฝั่งกับกลุ่มของมีนก็ได้ คามก็เสนอขึ้น ปราบกับภูผาก็ยอมตามใจ เพราะเพื่อนอุตส่าห์มาด้วย จะว่าไปพวกเราเองก็ไม่ได้มาเดินเที่ยวด้วยกันแบบนี้นานแล้วนะ ภูผาก็พูดขึ้น เพราะพวกเขาต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นๆ โดยเฉพาะปราบ การได้เห็นปราบมาเดินเที่ยวแบบนี้ได้นับว่าเป็นภาพหายาก อืม ปราบเองก็คิดเหมือนภูผา พลางคิดว่าคงต้องขอบคุณมีนด้วยละมั้งที่ทำให้ปราบได้มาเดินเล่นแบบนี้ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะไปหน่อยก็ตาม ตืดตืดตืด เสียงมือถือของปราบดังขึ้น เขาหยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นเบอร์ของมีน เขาก็หลบมุมเพื่อจะรับสาย โดยไม่ลืมตัดเสียงรบกวนด้วย เพื่อมีนจะได้ไม่สงสัย ถ้าได้ยินเสียงแม่ค้าเสียงคนอยู่ใกล้ๆปราบ ครับ ปราบรับสายมีน คุยได้ไหมครับ เสียงของมีนก็ดังขึ้น คุยได้ เป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่ครับ ปราบก็ถามกลับด้วยน้ำเสียงปกติ มีนก็โทรมาหาปราบไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่มาถึงตลาดน้ำ ซึ่งตอนนั้นปราบกำลังอยู่บนรถ เขาก็อ้างว่ากำลังไปคุยงาน กำลังกินข้าวกลางวันครับ พี่ปราบกินข้าวหรือยัง อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ มีนก็บอกกลับ ครับ ไม่ลืม ปราบก็ตอบกลับ พลางคิดว่าอาจจะชวนเพื่อนหาข้าวกลางวันกินด้วยเหมือนกัน แล้วกินข้าวเสร็จมีนจะไปทำอะไรต่อ ปราบได้ทีก็ถามแผนการเที่ยวของมีน เพื่อนๆชวนนั่งเรือครับ นั่งเรือเสร็จก็ค่อยมาซื้อของฝาก แล้วไปหาคาเฟ่นั่งและถ่ายรูปกัน มีนก็บอกแผนของตัวเองทั้งหมด ปราบก็จำทันที ครับ ดูแลตัวเองดีๆนะ ปราบก็บอกย้ำ ครับ พี่ปราบทำงานต่อเถอะครับ มีนไม่กวนแล้ว มีนก็พูดขึ้น ปราบก็รับคำก่อนจะวางสายไป มีนว่าไงวะ ภูผาก็ถามขึ้น เดี๋ยวมีนจะไปนั่งเรือกันต่อ ชวินเดี๋ยวนายไปติดต่อเรือเอาไว้ด้วย ฉันจะให้ตามเรือของมีนไปห่างๆ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้ช่วยทัน ปราบพูดขึ้น ชวินก็ออกไปติดต่อเพื่อหาต่อเพื่อหาเรือทันที อาการหนักว่ะ คามก็พูดขึ้นยิ้มๆ เออน่า ตอนนี้ไปหาข้าวกินกันก่อนละกัน ปราบก็พูดชวน พวกเขาก็ไปหาอะไรง่ายๆกิน เพราะพวกเขาติดดินกันอยู่แล้ว ไม่ได้ทำตัวไฮโซกินข้าวข้างทางไม่ได้ ไม่นานชวินก็กลับมา แจ้งว่าได้เรือแล้ว ปราบให้ชวินมานั่งกินข้าวก่อน ระหว่างนั้น ปราบก็ค่อยมองฝั่งคลองไปยังร้านอาหารที่มีนกับเพื่อนเข้าไปนั่งกิน ออกมากันละ ภูผาก็พูดขึ้นเมื่อเห็นกลุ่มของมีนเดินออกมาจากร้าน และเดินไปที่จุดให้บริการเรือ มีนก็หันมามองฝั่งตรงข้าม ปราบก็พยายามหลบเพราะกลัวว่ามีนจะเห็น เหมือนมาจับชู้เลยแฮะ ภูผารู้สึกตลกตัวเองเหมือนกัน ไอ้ปราบ นี่ถ้าคู่ค้ามึงมาเห็นมึงสภาพเนี้ยเขาจะเชื่อถือบริษัทมึงไหมวะ คามก็ถามขึ้น กูก็คนปกติไหมล่ะ ปราบก็ตอบกลับ จริงๆ แม้แต่ชวินกับจักรก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นปราบในคราบนี้เหมือนกัน ปกติปราบจะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานเด็ดขาดและดุ แต่ตอนนี้เหมือนชายหนุ่มธรรมดาทั่วไปที่พยายามตามคนรัก แต่พวกเขาก็คิดว่าปราบเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เหมือนปราบได้วางสิ่งต่างๆที่แบกไว้แล้วใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป นั่นๆๆน้องได้เรือแล้ว คามก็พูดขึ้น ปราบก็หันไปมองชวินทันที ชวินก็รีบเดินไปตามเรือที่ติดต่อไว้ <coughs> ปราบไม่ได้รีบตามติดมีนขนาดนั้น เขาให้เรือที่มีนนั่งนำไปก่อน แล้วเขาก็ตามดูห่างๆ เพราะไม่อยากให้มีนเห็น เมื่อเรือมาแล้ว ปราบและเพื่อนๆรวมทั้งจักรและชวินก็ขึ้นเรือทันที ชวินบอกกับคนขับเรือแล้วว่าจะให้ตามเรือลำหนึ่งไปห่างๆเท่านั้น โดยให้เงินสองเท่าจากราคาปกติ เจ้าของเรือก็เต็มใจ นั่งดีหรือเปล่าวะ ปราบก็บ่นออกมาเล็กน้อย เมื่อเห็นว่ามีนนั่งอยู่ริมๆ แล้วโน้มตัวลงเอามือแตะน้ำ เรือของปราบก็แล่นตามอยู่ห่างๆ ยังมีเรือลำอื่นสวนมาบ้าง ความจริงแล้วมีนักท่องเที่ยวสาวๆหลายคนที่อยู่เรือคนละลำต่างมองมาที่เรือของปราบด้วยความสนใจ เพราะแต่ละคนหน้าตาเหมือนคัดกันมาดีทั้งหมด แต่ปราบกับทุกคนไม่ได้สนใจเลย ปราบกับภูผาก็มองแต่คนของตัวเองที่อยู่บนเรือห่างออกไป ขามก็เอาแต่เล่นมือถือถ่ายวิวรอบๆ จักรกับชวินก็คอยมองตรวจตารอบๆเช่นเดียวกัน เรือที่มีนนั่งจะพาไปไหว้พระ ซึ่งตอนที่เรือเทียบท่าให้กลุ่มของมีนไปไหว้พระนั้น เรือของปราบก็จะลอยลำอยู่ไม่ได้ไปจอดเพื่อไหว้พระด้วยแต่อย่างไร เมื่อไหว้พระตามวัดเรียบร้อยแล้ว เรือก็พาทุกคนกลับไปที่ตลาดน้ำอีกครั้ง เขามีแต่นั่งเรือชมวิว แต่มึงสองคนนี่นั่งเรือชมเมีย คามก็ว่าบอกออกมาอย่างขำๆ ตอนนี้มีนและเพื่อนๆกำลังจะเดินซื้อของฝาก มีนก็ส่งรูปมาทางข้อความให้ปราบด้วย มีฝรั่งมาคุยกับเมียมึงว่ะปราบ ภูผาก็พูดขึ้นเมื่อเห็นว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาทักทายมีน ปราบก็ยืนเพ่งมองทันที ก็เห็นชาวต่างชาติที่เป็นชายหนุ่มสองคนคุยกับมีน มีนก็คุยตอบโต้กลับไป ทำไมคุยนานจังวะ ปราบก็บ่นออกมาเพราะถามทางหรือสอบถามอะไรสักอย่าง ไม่น่าจะนานขนาดนี้ ครั้นจะเดินไปใกล้ๆก็เกรงว่ามีนจะรู้ว่าเขาตามมาด้วย มึง มันเดินตามกลุ่มมีนด้วยว่ะ ขามก็บอกออกมา ปราบก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที จักรไปดูสิว่ามีอะไร ปราบก็พูดกับจักร อย่าให้มีนรู้ตัวนะ ปราบพูดขึ้น จักรก็เดินไปในทันที ยากว่ะ เพราะมันไม่ได้มีที่ให้หลบมากนัก ภูผาก็พูดขึ้น ปราบก็ยืนมองจนเห็นมีนกับเพื่อนเดินเข้าไปในร้านแห่งหนึ่ง จักรก็อาศัยจังหวะขวางชาวต่างชาติทั้งสองคนและพูดบางอย่าง ก่อนที่ชาวต่างชาติจะเดินแยกไปอีกทาง จักรก็แอบกลับมาหาเจ้านายตัวเอง ว่าไง ปราบถามขึ้น สองคนนั้นดูเหมือนจะสนใจคุณมีนกับคุณจอมครับ แต่ผมเตือนแล้วพวกเขาเลยไม่เข้าไปยุ่งอีก จักรพูดขึ้น ถ้าจักรไม่ได้ไปจัดการสองคนนั้นจะยังตามกลุ่มของมีนอยู่ไหม ปราบก็บ่นออกมา หึหึ คนเยอะแยะ อีกอย่างมีนก็มากับเพื่อนหลายคน ครามก็บอกออกมาเพราะรู้ว่าเพื่อนหงุดหงิดที่คนรักโดนจีบ บอสครับ คุณมีนกับเพื่อนมาทางนี้ ชวินพูดขึ้นเมื่อเห็นมีน เจ้าจอมพายและต้นหอมกำลังเดินมาทางที่พวกเขาอยู่ หาที่หลบ ปราบพูดขึ้น บังเอิญว่าตรงที่ปราบยืนอยู่ใกล้ๆนั้น เป็นที่ให้บริการห้องน้ำ ปราบจึงเข้าไปด้านใน กลายเป็นว่ามีนกับเจ้าจอมเดินเข้ามาในห้องน้ำเหมือนกัน เขาจึงจำเป็นจะต้องหลบอยู่ในห้องน้ำห้องริมสุด เขาได้ยินเสียงมีนกับเจ้าจอมคุยกันสนุกสนาน ฝรั่งสองคนนั้นไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เดินตามออกมาไม่เจอละ เจ้าจอมพูดขึ้น ไปได้ก็ดีแล้ว จู่ๆมาขอช่องทางติดต่อ พอไม่ให้ก็เดินตามอีก มีนก็บอกกับปราบที่ได้ยิน ใจหนึ่งก็อยากจะออกไปพามีนกลับ แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ มึงจะซื้ออะไรบ้างอะ เจ้าจอมก็ถามต่อ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะซื้อไปฝากพี่ปราบแม่ปัช แล้วก็น้ำม่อน แล้วก็คนอื่นๆที่บ้านด้วย แต่ไม่รู้จะถือไหวไหมนะ มีนก็พูดขึ้น อืม กูก็ว่าจะซื้อไปฝากบ้านพี่ผาแล้วก็บ้านกูเหมือนกัน เจ้าจอมก็ตอบกลับ ทั้งสองก็ทำธุระของตัวเองเสร็จก็ล้างมือแล้วเดินออกจากห้องน้ำ สองสาวก็รออยู่ก่อนแล้ว ก่อนจะกลับไปรวมกลุ่มเพื่อน ปราบก็ค่อยๆเดินออกมาจากห้องน้ำ ไม่นานภูผากับคามจักรและชวินก็มารวมตัวกันอีกครั้ง <laughs> นี่พวกเราทำอะไรกันอยู่วะ คามก็บอกออกมาอย่างขำๆ เพราะมันดูตลกมากที่พวกเขารีบเดินแยกย้ายหลบหนี กลุ่มของมีนเดินไปนั่นแล้ว ปราบพูดขึ้น พวกเขาก็เดินตามกลุ่มของมีนไปต่อ แล้วนี่มึงจะตามมีนไปถึงไหนวะ คามก็ถามออกมาอีก เราให้มีนกับเจ้าจอมไปส่งสองสาวก่อนเราค่อยกลับบ้าน กาบ เอ้ยปราบก็ตอบกลับ คามเลยเดินช้อปปิ้งบ้าง แต่ก็ต้องคอยหลบกลุ่มของมีนเป็นระยะ ปราบเห็นมีนถือของเต็มไม้เต็มมือก็อยากจะไปช่วยแต่ก็ไปไม่ได้ จนกลุ่มของมีนซื้อของเสร็จก็พามีนก็พากันกลับไปที่รถ ปราบก็ชวนทุกคนกลับไปที่รถเหมือนกัน มีนกับเพื่อนไปแวะคาเฟ่กันต่อ ปราบไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่จอดรถรออยู่ด้านนอกแทน มีนส่งข้อความมาบอกปราบตลอดว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน ทำอะไรและส่งรูปมาให้ด้วย และตอนที่ออกจากคาเฟ่แล้วนั้น รถของเจ้าจอมก็ขับตามรถของเพื่อนอีกคัน รถของปราบก็ขับตามหลังรถของเจ้าจอมมาอีกที ช้าๆหน่อย ชวินก็บอกกับจักรเมื่อเห็นว่ารถเพื่อนของมีนเลี้ยวเข้าข้างทาง รถของเจ้าจอมก็จอดต่อท้าย รถของปราบจึงต้องจอดห่างออกไปพอสมควร เป็นอะไรกัน ปราบพูดขึ้นอย่างสงสัย แต่ติดที่ไม่สามารถไปแสดงตัวสอบถามได้ ปราบจึงแกล้งส่งข้อความไปถามมีนว่ากลับถึงไหนแล้ว เพราะล่าสุดมีนส่งข้อความมาว่ากำลังจะกลับ ไม่นานมีนก็อ่าน ก่อนจะส่งข้อความกลับมาว่ารถเพื่อนมีปัญหากำลังจอดดูอยู่ข้างทาง ชวินติดต่อหาช่างแถวนี้ให้มาดูรถเพื่อนมีน ปราบสั่งงานทันที ชวินก็ติดต่ออย่างรวดเร็วแล้วแจ้งพิกัดที่รถจอดอยู่ ไม่นานช่างก็ขับรถมาจอด คือขับรถมาเจอรถของเพื่อนมีน ช่างก็มาจัดการสักพักรถก็สามารถไปต่อได้ มีนจึงส่งข้อความมารายงานปราบอีกครั้ง โดยบอกว่าโดยบอกว่าแบตรถเพื่อนหมด และมีช่างซื้อแบตมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนที่กลุ่มของมีนจะเดินทางกลับกันต่อ จนเจ้าจอมไปส่งสองสาวที่บ้าน ปราบจึงตรงกลับบ้านเช่นเดียวกัน ซึ่งภูผากับคามก็แยกย้ายกันได้ทัน ก่อนที่มีนจะกลับถึงบ้านซะอีก เจ้าจอมก็ขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดหน้าบ้านปราบ ก่อนที่ร่างสูงของปราบจะเดินออกมาจากบ้านเพื่อมารับมีนโดยที่ปราบอยู่ในชุดอยู่บ้านธรรมดาแล้ว เป็นไงบ้างครับ ปราบก็ถามยิ้มยิ้ม สนุกมากครับ มีนซื้อของมาเยอะแยะเลย มีนก็พูดขึ้น ปราบเลยให้คนของเขามาช่วยขนของที่มีนซื้อมาเข้าไปในบ้าน งั้นกูกลับก่อนนะมีน ผมกลับก่อนก่อนนะครับพี่ปราบ เจ้าจอมพูดกับมีนและปราบ เมื่อมีนเอาของลงจากท้ายรถเรียบร้อย ขอบใจมากนะมึง มีนพูดขึ้นยิ้มยิ้มก่อนจะเดินกอดแขนปราบเข้าไปในบ้าน แม่กับปัดล่ะครับ มีนก็ถามหาทั้งสองคน แม่พาปัดไปงานเลี้ยงด้วยนะ ปราบก็ตอบกลับ เพราะเป็นแผนของทั้งสองอยู่แล้ว เหนื่อยไหมครับ ปราบก็ถามมีนพร้อมกับลูบหัวคนรักเบาๆ แล้วพามานั่งที่พักที่โซฟา พี่ปราบล่ะครับ เหนื่อยไหม มีนก็ถามกลับบ้าง ไม่หรอกครับ คุยงานเสร็จก็กลับมาบ้านเลย ปราบก็อ้างออกมา มีนก็หัวเราะออกมาเบาๆ เหรอครับ นึกว่าพี่ไปเล่นบทสายสืบอยู่ที่ตลาดน้ำซะอีก มีนก็พูดยิ้มยิ้มทำให้ปราบชะงักไปนิด มีนหมายถึงอะไร ปราบก็ถามกลับทันที มีนก็มองหน้าคนรักล้อๆ เฮ้ย พี่ปราบครับ มีนเห็นพี่ที่ตลาดน้ำอะ อะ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  อย่าโกหกมีนนะ ว่าพี่ ไม่ได้ไป พี่ไปกับพี่ผาพี่คามพี่จักรพี่ชวิน ไอ้จอมก็เห็น มีนก็พูดยิ้มยิ้ม ปราบรู้สึกร้อนหน้าวูบวาบเพราะเขินที่ถูกจับได้ ครั้นจะยืนกรานโกหกต่อไปก็ไม่ได้ ขอโทษนะครับ มีนอึดอัดหรือเปล่าที่พี่แอบตามไปแบบนั้นน่ะ ปราบก็ถามมีนเสียงจริงจัง ไม่อึดอัดเลยครับ แค่ขำมากกว่า พวกพี่โตกันแล้วนะ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้ ผมกับเจ้าจอมก็เลยแกล้งทำเป็นไม่เห็นไปด้วย มีนก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม เราเห็นพี่ตอนไหน ปราบก็ถามออกมา ตอนล่องเรือครับ พอดีตอนขึ้นไปไหว้พระ มีสาวๆที่มากับเรือลำอื่นคุยกัน ว่าผู้ชายห้าคนบนเรือลำหนึ่งหน้าตาดีกันทั้งลำ บอกว่าจอดเรืออยู่ไม่ไกล ตอนแรกมีนก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ตอนที่กลับมาขึ้นเรือก็อดที่จะมองไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอยากเห็นผู้ชายหล่อหรอกนะครับ แค่อยากใส่ใจเฉยๆ มีนก็พูดบอกออกมาอย่างขำๆ ตอนนั้นแหละครับที่มีนจำเสื้อพี่ปราบได้ เพราะเป็นเสื้อที่มีนซื้อให้ มีนก็บอกออกมาอีก ปราบก็ชะงักไปนิด เขาเพิ่งนึกได้ว่าเป็นเสื้อที่มีนซื้อให้จริงๆ เฮ้ย น่าอายชะมัดเลย ปราบก็พูดขึ้น คิๆ พี่ให้พี่ชวินมาไล่ฝรั่งสองคนนั้นให้มีนใช่ไหม มีนก็ถามต่อออกมาอีก ครับ ปราบก็ยอมรับออกมาตรงๆ ตอนที่มีนกับเจ้าจอมไปเข้าห้องน้ำน่ะ จริงๆอยากไปแกล้งพวกพี่ พวกพี่หลบกันตลกมากจริงๆ มีนก็บอกออกมาอีก ปราบก็อุ้มมีนขึ้นมานั่งตักแกงของเขา พี่ทำเรื่องน่าอายเข้าแล้วสินะ ปราบก็พึมพำออกมา พร้อมกับซุกหน้าไปกับไหล่บางของมีน มีนก็กอดปราบกลับไป มีนไม่ได้ว่าอะไรนะ น่ารักออก ไม่เคยเห็นพี่ปราบเป็นแบบนี้มาก่อนเลย อ๋อ มีนรู้ว่าพี่ช่วยตามช่างมาดูรถให้เพื่อนด้วยล่ะใช่ไหม มีนก็พูดขึ้นยิ้มๆ เขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีแต่อย่างไร กลับรู้สึกดีมากกว่าที่เห็นคนรักเป็นห่วงจนต้องแอบตาม พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนตัวกับมีนเลย ทั้งๆที่มีนไปเที่ยวกับเพื่อนแท้ๆ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ไว้ใจนะ พี่แค่เป็นห่วงจริงๆ ปราบก็พูดเสียงจริงจัง มีนก็จุ๊บปากปราบ จุ๊บปากปราบไปหนึ่งที มีนรู้ครับ เอาจริงมีนไปเที่ยวมีนก็คิดถึงพี่ตลอดเลยนะ คิดว่าอยากให้พี่มาด้วยกัน อยากชวนทำนี่ทำนั่นด้วยกัน มีแต่เรื่องพี่ปราบเต็มหัวไปหมดเลย พื้นที่ส่วนตัวของมีนน่ะยอมให้พี่ปราบเข้ามาอยู่แล้ว และใช้พื้นที่ด้วยกันเสมอนะครับ มีนก็บอกกลับมาเสียงจริงจัง เช่นเดียวกัน ปราบก็มองคนรักด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณนะครับที่ไม่โกรธพี่ พี่สัญญาว่าครั้งต่อไปจะไม่ตามมีนไปแบบนี้อีกแล้วนะ ให้มีนได้ใช้เวลาส่วนตัวเต็มที่ ปราบก็พูดขึ้น ไม่เอาหรอกครับ ครั้งต่อไปมีนจะพาพี่ปราบไปด้วยตกลงไหมครับ มีนพูดพร้อมรอยยิ้ม ปราบก็หัวเราะออกมาเบาๆ แน่ใจนะ ปราบก็ถามย้ำ แน่ใจครับ มีนก็ตอบกลับในทันที อืม กลับมาเหนื่อยๆ งั้นไปอาบน้ำกันนะครับ พี่ก็เพิ่งจะถึงเมื่อสักพัก ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน ปราบก็พูดชวนพร้อมแววตาพราวระยับ มีนก็ยกแขนไปโอบรอบคอของปราบเอาไว้ ได้สิครับ มีนก็ตอบรับในทันที เรื่องราวในวันนี้สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกอึดอัดที่ถูกรักตามที่ถูกคนรักตามทุกฝีก้าว แต่สำหรับมีนนั้น เขากลับชอบที่ถูกปราบตามติดแบบนี้ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สำคัญของปราบมากจริงๆ จบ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  ตอนพิเศษของปราบมีนก็จบ คือทุกตอนของปราบมีนจบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีตอนของภูผาแล้วก็เจ้าจอมแบบเป็นตอนเล็กๆมาสองตอนจบ เดี๋ยวมาดูคู่นี้ในอินไซต์กันในวันพรุ่งนี้